สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Talking ที วี แล้ววันนี้เราก็จะมาจัด สิบห้า อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุดในปีนี้กันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเกมมือถือหรือว่าไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี ก็สามารถเข้ามาดูเกมในช่องนี้กันได้นะครับ คลิปนี้ก็จัดมาให้ถึง สิบห้า เกมด้วยกันเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Talking ที วี ด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ Titanite เกมแนวเอาชีวิตรอด Open World มาใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ ตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกคุณภาพสูงนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกของเกมนี้จัดเต็มมากๆเลยนะ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากโจรหุ่นยนต์และก็ซอมบี้ด้วยนะครับ คือเกมนี้มันมีอะไรค่อนข้างเยอะมากๆเลย เป็นเกมที่มีระบบเยอะนะครับ กราฟิกดี gameplay ดีนะครับ โดยเกมนี้เราก็สามารถฟาร์มของ craft อาวุธนะครับ หรือว่าหาพวกอาหารต่างๆได้นะครับ เกมนี้เราสามารถขี่หุ่นยนต์ไปถล่มคนอื่นได้นะครับ และก็สามารถปรับแต่งหุ่นยนต์ของตัวเองได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาวุธต่างๆ ตัวเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ เราสามารถสำรวจแบบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นหิมะ ป่า หรือว่าทะเลทราย เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบ ซึ่งธีมหลักของเกมนี้ก็จะออกไปทางแนวยุคอนาคตนะครับ หลังสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่มันมากๆเลย เกมอันดับที่ สิบสี่ Underwater พามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดในทะเลกันบ้างนะครับ หลังจากที่เราดูเกมแนวเอาชีวิตรอดบนบกมาเยอะแล้ว โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหรือว่าพวกปลาต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีทั้งสัตว์ที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรา ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาต่างๆ อย่างเช่นปลาฉลามนะครับ หรือว่าปลาที่มีหน้าตาแปลกๆนะ ซึ่งปลาในเกมนี้ก็จะมีความแปลกอยู่พอสมควรเลยนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเราก็สามารถขึ้นยานของตัวเองได้นะครับ โดยยานของเราก็ตกลงมาในทะเลแห่งหนึ่งนะ ซึ่งทะเลแห่งนี้ก็เต็มไปด้วยความอันตรายมากมายเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้ เราสามารถดำน้ำสำรวจโลกใต้ทะเลได้นะครับ และเราก็จะเจอพวกพืชพันธุ์ต่างๆใต้น้ำ รวมไปถึงพวกปลาหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆในทะเลนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบสาม Tomorrow หากคุณกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่ไม่กินสเปคมือถือผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย เกมนี้เป็นเกมที่กินความจำไม่ค่อยเยอะเลยก็ไม่ค่อยกินสเปคมือถือนะครับ มือถือสเปคกลางๆหรือว่าสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆเลย โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดฟาร์มของหาอาหารนะครับ และก็ล่าพวกสัตว์ต่างๆ เกมนี้เราสามารถ craft อาวุธต่างๆได้นะครับ สามารถสร้างบ้านปลูกผักนะครับ หรือว่าทำพวกฟาร์มต่างๆได้ เป็นเกมที่มีอิสระค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถก่อกองไฟแล้วก็เอาเนื้อมาย่างได้ด้วย <laughs> อารมณ์แบบเรากินสเต็กเลยนะครับ ตัวเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่ เราสามารถสำรวจ map หรือว่าฟาร์มของตามสถานที่ต่างๆได้นะครับ และเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่สัตว์ร้ายอย่างเดียวนะครับที่มาคอยทำร้ายเรา มันก็จะมีพวกซอมบี้หรือว่าพวกบอสต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องต่อสู้และก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆในปีนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ สิบสอง Voraz หากคุณกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดออนไลน์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยสวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ และเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้ฟาร์มของหรือว่าหาพวกอาหารต่างๆนะครับ เกมนี้เราสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ เกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ไปเรื่อยนะครับ เกมนี้ก็จะมีความคล้ายกับเกม DayZ หรือว่าเกม WarZ เลย กราฟิกในเกมนี้ก็ทำออกมาด้วยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถึงแม้ว่ากราฟิกในเกมนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็เล่นสนุกและก็ทำออกมาดีมากๆเลยนะ เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือและก็กินความจำค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบเอ็ด Ark Mobile Ultimate Edition นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับสำหรับเกม Ark Mobile โดยเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันแล้วนะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้โหลดก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเกม Ark เวอร์ชันล่าสุดเลย เกม Ark ในภาคนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับเวอร์ชัน พี ซี มากกว่าเวอร์ชันเดิม กราฟิกต่างๆในภาคนี้ก็จะดูดีขึ้น และก็จะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่หรือว่า map ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกในภาคนี้จัดเต็มมากๆเลยนะ เกมนี้เราสามารถจับไดโนเสาร์มาเลี้ยงได้ สามารถว่ายน้ำดำน้ำนะครับ และก็สามารถดูโลกใต้ทะเลได้นะครับ ทะเลในเกมนี้ก็ดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับ มีทั้งสัตว์ที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรา เกมนี้เราสามารถฟาร์มของหาอาหารสร้างบ้าน craft อาวุธนะครับ หรือว่าไปจอยกับคนอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ได้ เป็นเกมที่อิสระค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถจับไดโนเสาร์มาใช้งานหรือว่ามาเลี้ยงได้ด้วยนะ แล้วสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ เกมอันดับที่ สิบ The Bonfire ทู เกมนี้เป็นเกมแนวจำลองการสร้างหมู่บ้านที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราสร้างหมู่บ้านสร้างเมืองเราสามารถอัปเกรดหมู่บ้านของตัวเองได้ และเราก็จะต้องเอาชีวิตรอดจากสัตว์ประหลาดยักษ์ด้วยนะครับ ซึ่งสัตว์ประหลาดในเกมนี้มันก็จะเป็นพวกแมงมุมยักษ์อะไรแบบนี้นะ แต่บางทีเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่แมงมุมยักษ์อย่างเดียวนะครับที่มาคอยโจมตีหรือว่าบุกหมู่บ้านเรา มันก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดที่มีความคล้ายกับซอมบี้นะครับ หรือว่าพวกสัตว์แปลกๆนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องปกป้องหมู่บ้านของตัวเองให้ได้ เกมนี้เราก็จะต้องบริหารทรัพยากรให้ดีนะครับ และก็สร้างกองทัพหรือว่าหมู่บ้านของตัวเองให้แข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับพวกซอมบี้หรือว่าพวกสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้นะครับ เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์เต็มรูปแบบเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์เอาเล่นเพลินๆเนี่ย เกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลย เรามาดูเกมอันดับที่ เก้า กันต่อเลยนะครับ Once Human หากคุณกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีกราฟิกอลังการผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ที่ต้องบอกเลยว่ามาแรงมากๆ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยน เราสามารถสร้างบ้านฟาร์มของหาอาหาร เพื่อมาเติม energy ให้กับตัวเองได้นะครับ และก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆให้เราทำกันเยอะมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นกับเพื่อนๆนะครับ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลย เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆหนึ่งเกมเลย และแผนที่ในเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆเลยนะครับ เราสามารถสำรวจ map หรือว่าไปที่ไหนก็ได้ โดยเกมนี้เราก็จะต้องเอาชีวิตรอดและก็กอบกู้โลกจากเอเลี่ยนให้ได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆแห่งปีเลยนะ เกมอันดับที่ แปด Nuclear Day หากคุณกำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ไม่กินสเปคมือถือและก็กินความจำน้อยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลย ซึ่งภาพหรือว่ากราฟิกในเกมนี้ก็จะเป็นแนว สอง ดี นะครับ มือถือสเปคไม่แรงก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเลย โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายไปแล้ว ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยรังสีนิวเคลียร์และก็อันตรายต่างๆนะครับ และสิ่งที่เราต้องระวังในเกมนี้ก็คือทหาร และก็ผู้คนที่ไม่เป็นมิตรกับเรา และเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่คนอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีพวกสัตว์ร้ายต่างๆที่มาคอยทำลายเราด้วย ซึ่งเราก็จะต้องระวังตัวให้ดีและก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับ เกมนี้เราสามารถฟาร์มของหาอาหารและก็สำรวจสถานที่ต่างๆได้นะครับ ซึ่งด่านหรือว่าสถานที่ในเกมนี้ก็มีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ โดยรวมแล้วเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ เจ็ด Nuclear Sunset เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีความคล้ายกับเกมอย่าง Project Stalker มากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกม Project Stalker อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในเมืองที่เต็มไปด้วยกัมมันตรังสีและก็ภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหิวนะครับหรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆที่มาคอยตามล่าเราหรือว่าทำร้ายเรา และเกมนี้มันก็จะมีพวกซอมบี้ต่างๆด้วยนะครับ และเกมนี้เราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คือมันจะมีพวก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับที่คอยเป็นเพื่อนกับเรา เกมนี้เราสามารถฟาร์มของหาอาหารตามเมืองต่างๆได้นะครับ และคุณก็จะต้องคอยระวังพวกสัตว์ร้ายหรือว่าพวกซอมบี้ด้วย และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่ดีมากๆอีกหนึ่งเกมเลยนะ เกมอันดับที่ หก Settlement Survival เกมจำลองการสร้างเมืองมาใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็จะให้เราสร้างเมืองสร้างหมู่บ้านของตัวเองให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ และก็พาคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยไปทำไร่ทำสวนฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะครับ หรือว่าตัดไม้มาสร้างบ้านสร้างเมืองอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่ทำออกมาดีมากๆเลย และเกมนี้เราก็จะต้องคอยเอาชีวิตรอดจากพวกโรคภัยต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้เราก็จะต้องจัดการและก็บริหารทรัพยากรของตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในเมืองนะครับ และก็จะต้องสร้างหมู่บ้านหรือว่าเมืองของตัวเองให้แข็งแกร่งนะครับ และก็ใหญ่มากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างเมืองอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ ห้า Frostpunk เกมแนวเอาชีวิตรอดชื่อดังจากเวอร์ชัน พี ซี นะ ตอนนี้ก็มาลงบนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมอย่าง Frostpunk โดยเกมนี้ก็จะให้เราสร้างเมืองและก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองผสมกับเกมแนวเอาชีวิตรอด เกมนี้ก็จะให้เราดูแลเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องคอยดูแลผู้คนที่อยู่ในเมืองและก็คอยสร้างเมืองไปด้วยนะครับ และมันก็จะมีความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเมืองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้งานผู้คนที่อยู่ในเมืองได้ไม่ว่าจะเป็นการหาทรัพยากรต่างๆ หรือว่าสร้างเมืองนะครับ เกมนี้ก็จะมีโหมดแคมเปญให้เราปลดล็อกกันด้วยนะครับ ในเรื่องในเกมนี้ก็จะกล่าวถึงโลกที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ หรือว่าโลกที่เต็มไปด้วยหิมะนั่นเองนะ ซึ่งเราก็จะต้องสร้างเมืองและก็เอาชีวิตรอดไปให้ได้ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ สี่ Rust Mobile ถ้าพูดถึงเกมแนวเอาชีวิตรอดไม่พูดถึงเกมนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับเกมอย่าง Rust Mobile นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ต้องบอกเลยว่ามาแรงมากๆเกมหนึ่งเลยนะครับซึ่งหลายคนก็รอคอยเกมนี้กันมานานมากๆเลย โดยเกมนี้ก็เป็นเกมดังจากเวอร์ชัน พี ซี นะตอนนี้ก็มาลงบนมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม Rust Mobile โดยเกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยความอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือว่าผู้คนนะครับที่มาคอยทำร้ายเรา ซึ่งมันก็จะมีทั้งผู้คนที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรานะครับซึ่งเราก็จะต้องคอยระวังตัวให้ดี เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลยนะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย เราสามารถไปจอยตี้กับคนอื่นนะครับซึ่งเกมนี้ก็มาในรูปแบบของ Open World นะ ตัวเกมมาพร้อมกับแผนที่ขนาดใหญ่นะครับ เราสามารถสำรวจ map หรือว่าสถานที่ต่างๆได้ ซึ่งแต่ละสถานที่ในเกมนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ เราสามารถฟาร์มของสร้างบ้านหาอาหารล่าสัตว์นะครับหรือว่าขี่ม้าได้ด้วย ตัวเกมมีกำหนดเปิดให้เล่นภายในปีนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็กำลังเปิดให้ test อยู่นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ test เกมนี้ก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับ เกมอันดับที่ สาม Radiation Island นี่คือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่คุณควรโหลดมาเล่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อันนี้คือผมอยากแนะนำจริงๆเลยนะ คือกราฟิกต่างๆในเกมนี้มันทำออกมาดีมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงบรรยากาศต่างๆในเกมนะครับ ช่วงเวลากลางคืนในเกมนี้มันก็ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะ โดยในเรื่องในเกมนี้ก็จะกล่าวถึงตัวเอกของเรานะครับที่ติดอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งนะ ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยทหารญี่ปุ่นที่เป็นซอมบี้นะครับ เกมนี้ก็จะให้เราฟาร์มของหาทรัพยากรล่าสัตว์หาอาหารสร้างบ้าน หรือว่าทำภารกิจภายในเกม โดยภารกิจหลักของเราภายในเกมนี้ก็คือการปิดเสานั่นเองนะครับ ถ้าเราปิดเสาครบแล้วเนี่ยเราจะสามารถจบเกมนี้ได้นะครับ แต่เราก็ยังสามารถเล่นเกมนี้ได้ต่อนะ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้มันก็จะมีความอันตรายแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้บอสหรือว่าซอมบี้ถือดาบ และเกมนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ซอมบี้อย่างเดียว มันก็จะมีพวกสัตว์ร้ายต่างๆ อย่างเช่นพวกหมีจระเข้หมาป่านะครับ ซึ่งเราก็จะต้องคอยระวังตัวให้ดี เกมนี้เราสามารถ craft อาวุธอย่างเช่นพวกดาบปืนธนูนะครับ เอามาต่อสู้กับพวกซอมบี้ได้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่ต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เกมอันดับที่ สอง Survival Island Evolve นี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าความสนุกของเกมนี้เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่งใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีความคลาสสิกหรือว่าเกมเก่าเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลย โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยพวกสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรกับเราและก็ไม่เป็นมิตรกับเรา ซึ่งเราก็จะต้องคอยระวังตัวให้ดี เกมนี้ก็จะมีพวกหมาป่าหรือว่าพวกหมีต่างๆนะครับที่มาคอยทำร้ายเรานะครับ เราสามารถฟาร์มของหาอาหารสร้างบ้านต่างๆได้นะครับ หรือว่าสำรวจ map ภายในเกมได้ ซึ่ง map ในเกมนี้ก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่กินสเปคมือถือด้วยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ มาถึงเกมอันดับที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับกับเกม Darkest Day เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มีความคล้ายกับเกม State of Decay มากๆเลยนะครับ ซึ่งใครที่เป็นแฟนเกม State of Decay อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลย โดยเกมนี้ก็จะให้เราเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอมบี้นะครับหรือว่าผู้คนอะไรแบบนี้นะ โดยเกมนี้ก็จะให้เราเล่นตามภารกิจเป็นหลักนะครับ ซึ่งภารกิจในเกมนี้ก็มีความหลากหลายมากๆเลยนะ เกมนี้ก็จะให้เรากำจัดซอมบี้ทำภารกิจฟาร์มของตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าตามเมืองอะไรแบบนี้นะครับ และเกมนี้ก็จะมีระบบ shelter และก็มีโดรนให้เราใช้กันด้วย และเกมนี้ก็เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ เป็นยังไงบ้างล่ะครับกับ สิบห้า อันดับเกมที่ผมเพิ่งจัดไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับ หากคุณชอบเกมไหนหรือว่าอยากให้ผมจัดอันดับเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ